ก่อนเป็นยังไงบ้าง
อ๋อวันนี้ก็เป็นอีกงานหนึงที่ถือว่าเป็นงานเดินแบบที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่เพราะว่าปกติผมเดินแบบอยู่แล้วแต่ว่างานนี้มันรวมเหมือนกับว่ารวมศิลปินวัยรุ่นที่เยอะมากๆเกือบทั้งวงการเลยมั้งเท่าที่ผมคิดนะแบบมันเยอะมากจริงๆก็หลายชีวิตมากๆที่มาเดินงานนี้ก็ทุกคนก็เต็มที่ตั้งใจแล้วก็ทำให้งานออกมาดีมาก
ก็คือรวมศิลปินสุดฮอตซึ่งยังไงก็ต้องมีเราด้วย
ๆอ๋อ ฮอตหน้าใหม่ครับ
เออ
หน้าใหม่หน้าใหม่
ติดใจไหมคะ ติดใจงานแบบนี้ไหมคะ
ความจริงผมเดินอยู่ตลอดครับเดินแบบเวลามีงานเดินแบบก็เดินตลอดอย่างเดี๋ยวนี้ในอาทิตย์หน้าก็จะมี วี ไอ เอฟ ดับเบิลยู ก็จะมีผมมาเดินด้วยสามวันเลยครับก็ความจริงชอบเดินแบบอยู่แล้วครับ
พูดถึง งานของเราที่จะถึงวันอาทิตย์นี้เป็นไงบ้างคะเตรียมตัวถึงไหนแล้วคะ
อ๋อก็ก็ตอนนี้ไอ้พวก ลำดับการในงานอะไรเรียบร้อยหมดตั้งนานแล้วครับตอนนี้ก็เหลือแค่รอเวลาวันที่สิบเอ็ดแล้วก็ไป enjoy สนุกปาร์ตี้ด้วยกันครับผมแค่นั้นเอง
เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เต็มที่ครับเต็มที่ครับรอรอวันอย่างเดียวตอนนี้อยากให้มันถึงวันมากๆจะได้แบบ ไปสนุกให้เต็มที่อยากให้สามร้อยคนนั้นเป็นวันที่เขาไม่มีทางลืม
ถ้าถ้าจะให้ฝากสามร้อยคนนั้นที่แบบเตรียมตัวให้เตรียมตัวแบบไหนยังไงมาบ้างคะ
ก็ยืดเส้นยืดสายกันมาให้ดีนะครับกินน้ำเยอะๆกินข้าวมาให้เต็มที่เพราะว่าที่งานเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งนั้นเราจะสนุกกันอย่างเดียวครับผมแล้วก็ไม่ต้องวิ่งมาหาผมเดี๋ยวผมวิ่งไปหาเองครับผม
แต่ว่าสามร้อยที่นั่งนี่คือใกล้ชิดเราแน่
ไม่มีที่นั่งครับสามร้อยที่ยืนครับผม สามร้อยที่ยืนนะครับก็คือผมวิ่งไปหาเองทุกอย่างคือการใกล้ชิดเสมือนว่าไปกินเหล้ากับเพื่อน feel นั้นสนุกมากแน่นอนครับผม
ๆมีเซอร์ไพรส์มีลงมี guest เซอร์ไพรส์อะไรยังไงบ้าง
ไม่มี guest ครับ งานนี้ผมคนเดียวเท่านั้นก็คือเซิร์ฟแฟนๆเต็มที่เป็นงานที่ทำให้ผมรู้สึกว่าคือผมมันไม่อยากทำให้รู้สึกว่ามันห่างไกลกับแฟนคลับมากอยากให้มันแบบเป็นบุคคลที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายๆผม ไม่อยากให้ตัวเองเป็น untouchable ขนาดนั้นนะครับอยากให้เราให้เขามองเราว่าเป็นแบบเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เติมเต็มซึ่งกันและกันแค่นั้นเอง
อ่าแล้วก็คนที่นอกเหนือจากสามร้อยที่แบบไม่ได้อะทำไงดี
หน้างานครับผมหน้างานก็เดี๋ยวเลิกงานผมออกมาเจออยู่แล้วทุกคนผมบอกไปแล้วพยายามหาอะไรให้ทำข้างนอกอยู่ ก็คือสั่งสั่งเต็นท์มาให้สองเต็นท์แล้วเต็นท์ใหญ่ๆเผื่อว่าฝนตกจะได้มีที่รอกันแล้วก็มีตู้สติ๊กเกอร์ให้ถ่ายรูปได้เล่นน่ารักน่ารักแล้วก็เดี๋ยวตอนเลิกงานก็ออกมารวมๆกันถ่ายรูปกันแล้วก็แวะทักทายกันครับผม
ใจดีขนาดนี้แบบเออแฟนแฟนคลับที่แบบทำอะไรให้เราประทับใจแบบ
ความจริงก็หลายคนนะที่เขาแบบซื้อของอะไรให้ผมอะไรเงี้ยเป็นของที่ผมแบบชอบอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้ซื้อเขาก็ซื้อให้ก็ต้องขอบคุณมากหลายคนที่ไม่ได้ซื้อก็ไม่เป็นไรบางทีเขาแค่มาหาผมที่งานเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นการให้ผมที่ค่อนข้างเยอะมากเลยเพราะบางทีงานไกลมากรถติดฝนตกเขาก็ยังอุตส่าห์แบบว่าฝ่ามาหาผม หลายๆคนไปถึงงานก่อนผมอีกอะไรเงี้ยผมก็ขอบคุณเขามากๆเพราะว่าถ้าเขามาเยอะมันก็เหมือนกำลังใจเราเวลาทำงานเราเวลาเราเห็นคนมารอเราเราก็แบบใจฟูทำงานสนุกอะไรเงี้ยขอบคุณมากขอบคุณทุกคนมาก
งานเราเยอะขนาดนี้แบบแบ่งเวลาพักผ่อนยังไงบ้างคะ คืองานเราทุกวันเลย
ก็ ก็ก็ก็เท่าที่ได้อะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเท่าที่ได้ก็จะพยายามแบบว่า
มันเยอะนะ
enjoy กับชีวิตครับผมแล้วก็เรายังหนุ่มยังแน่นเนาะยังไหวก็ทำไปก่อน อุ้ยขอโทษ
นะอ่ะโอเคเนาะฝากฝากฝาก ฝากถึงแฟนๆนะฝากกันติดตามแล้วก็ฝากถึงแฟนๆที่แบบจะไม่ได้เจอเรา
อ๋อโอเคคนที่คนที่ไม่ได้บัตรแฟนมีตก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ไปเจอกันนอกงานได้มีเดี๋ยวออกไปหาทุกคนแน่นอนแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีละครจะเริ่มถ่ายละครไม่ใช่ละครจะเริ่มถ่ายละครดวงใจจอมกระบี่นะ
ไม่ได้มา
on air พันปีหน้าเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้นแล้วก็ตามงานอีเวนต์อะไรเงี้ยก็มาหากันได้เสมอครับผมยินดีที่จะเจอมากๆทุกคนอยากเลิกงานก็คืออยากเดินขอบคุณทุกคนอยู่แล้วผมไปหาทุกคนแน่นอนไม่ต้องห่วงครับผมก็ขอบคุณ กำลังใจที่ผ่านมาเสมอมาแล้วก็ขอให้เป็นอย่างนี้น่ารักกันต่อไปเรื่อยๆครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ
น้องพูดไปมากเลย
อินเสิร์ตนะคะจะต้องวิดีโอ